เมื่อเข้า ฤดูหนาวอีกคราวผ่านพ้น ฤดูฝนไป เป็น หนึ่งฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งปี ที่ผ่านไป เป็นบทเรียนอีกหนึ่งวิธีเรียน เป็นบทเรียนเพื่อ ทดสอบจิตใจเมื่อเข้า ฤดูหนาวอีกคราวผ่านพ้น ฤดูฝนไป ป้ายตุลาเมื่อฝนเริ่มจะซาเม็ดเข้าพฤศจิกาธันวาที่หนาวเหน็บ วันผ่านคืนไปแล้วนั้นแต่ชีวิตไม่กลับมา ไม่เหมือนฤดูกาล
นี่พี่มาจากราชบุรีเหรอครับ
ใช่ครับ
ฟังว่าวันนี้ข้าวยังไม่เหลืองมั้งพี่
โอ้โห
นี่ผมนี่จะใกล้เกี่ยวแล้วเนี่ยถ้าพี่มาช้านี่เหลือแต่ตอนะ
ยังเขียวอยู่ครับ
<laughs> มาช้านี่ได้ได้เห็นตอข้าวนะ
นั่นแหละ ก็ไอพี่เดฟเขาบอกผมว่าให้ก็ถ้ามาให้มาเลยว่าเดี๋ยว ที่นู่นก็เดือนหน้าเขาว่าเดือนหน้าจะเกี่ยว
น่าเดือดหน้าแล้วผมนี่เนี่ยอาทิตย์หน้าน่าจะเกี่ยวแล้วพี่ แล้วเราไปอาบน้ำนี่โป่งน้ำร้อนไหมพี่โป่งเดียว
ได้ครับกำลังอยากอาบน้ำเลย
พี่ไปยัง ไปไหมไปแช่น้ำพุไหม
เออ ห้องน้ำโฮมสเตย์พี่อยู่ไกลแท้ <laughs> โอ้ดิจะอาบน้ำทีนี่มาสิบโลเลย <laughs> เดินขึ้นไปอาบน้ำพุร้อนกันครับ พอดีพี่โอ เจ้าของโฮมสเตย์ เขาพามา นี่คงเป็น โฮมสเตย์ที่มีห้องอาบน้ำ ไกลที่สุดแล้วครับที่เคยไปสิบกิโล จากโฮมสเตย์ และยังต้องเดินอีกไม่รู้กี่กิโลกว่าจะได้อาบน้ำ ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยอารมณ์เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมา เมื่อเธอหนาวเธอก็มี
พี่ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชัยครับ
เปลวไฟ
ผมโอ๋นะพี่
ครับผม
เมื่อเธอหิว
ผมมาร์กนะครับ
มาร์คครับผม
เธอก็มีข้าวปลาเตรียมไว้ เมื่อกระหายสายทานก็ไหลมา
เอาไหมพี่
เมื่อเธอนอนเธอก็มีเสียงนิทานกล่อมเธอ
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ผมปุ๊บไหมผมหลุดออกมาเป็น
เมื่อเธอเผลอเธอก็มีเสียงเตือน
อ๋อไม่ใช่ถอดขนไก่
เมื่อเธอเหงาเธอก็มีเสียงเพลงเป็นเพื่อนใต้แสงเดือนเธอก็มองแต่แสงไฟ
โอ้ ดูครับทางเข้าโฮมสเตย์
ถ้าหากว่าถึงเวลานั้นตัวฉันยังจะมีความหมาย
มืดมืด เละเละโอ้โห โอ้โห
ยังจะหลงเหลือความหมายได้กับเธอ
มองอะไรก็ไม่เห็น แกแบกถังน้ำแข็งไปได้ไง
เพราะว่าเธอร้อนหรือเธอหนาวเธอก็มีเขาเสมอ
ไหนพี่ นี่
ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายได้
นี่คือทางเข้ารีสอร์ทนะครับ
แต่ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายได้
คิดดูคนบ้าหอบฟางอย่างผม
เมื่อเธอหลงเธอก็มีเสียงนำบอกทาง เมื่อเธอหาของเธอก็เจอทันใด
นี่คือทางไปบ้านพี่กะเลนะครับ
เมื่อเธอมีคำถามร้อยพันเรื่องใด เธอก็มีคำตอบในทันที
เลอชิปู
คล้ายเธอยืนอยู่บนสังคมวุ่นวายคล้ายเธอยืนอยู่เพียงคนเดียว
นี่ ถึงแล้ว แต่ต้องกลับลงไปเอากระเป๋า
คล้ายวุ่นวาย คล้ายโดดเดี่ยว อยู่คนเดียวเธอก็มีเพื่อนคุย อยู่คนเดียวเธอก็มีเพื่อนคุย
ผมนั่งคุยอยู่คนอกหักนะครับเนี่ย
เร็วครับ
อ้าวเมื่อกี้ว่านึกว่า อกหัก
งานของเขาผู้ตาย
โอ้ โอเคได้ยินแบบนี้ผมก็สบายใจ <laughs>
พี่หิวข้าวยังครับ
หิวครับ
เห็นไหมไปเอาข้าว
ไอ้เหี้ยเฉียง
ปลอบประโลม
เอาลำโพงพระเจ้าด้วยดีกว่า
จิตใจยามสิ้นหวัง
คืนนี้จะไม่มีเพลงฟัง
นี่ไปทำมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่พี่ ไปนั่งดูไม่ทำมาครับ
กูช่วย
ช่วยเหี้ยเลย ไปกดดันแม่มาเจอแม่บ่นใส่เลย
กูทอดไข่ กูทอดไข่
แต่ไม่บอก
ควรด่า
ร้อนจัด
พี่ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังมีน้องคนหนึ่ง คิดถึงแฟนเก่าเอามาติด สรุปกลับไปคบกับแฟนเก่าเฉย
อ้าว ไม่เคยถามย้อนแน่ใจว่าจะมาผมให้เขามาคนเดียว ถามย้อน ถ้ามั่นใจว่าจะให้เขามาก็ อย่าร้องไห้
เฮ้ยอย่าทำเบียร์หกนะ
เจ้าของโฮมสเตย์พาเที่ยวป่าครับ โอ้โห ดู
นี่คลองธรรมชาติพี่ โอ้ยโอ้โห
อะไรพี่ ทาก
โอ้โห
ชิบหายแล้ว ดู กลับตัวทันไหมเนี่ย
จับตัวก็ไม่ได้
งานเข้า
ถามว่ายน้ำเป็นไหมพี่
พี่มีไฟแช็กใช่ไหม
เวลามันขึ้นจะเย็น
อ๋อ นี่เป็นทริคนะครับ ไอคนสุดท้ายอะมักจะโดน เพราะว่าไอคนแรกเนี่ยเขาจะเดินมารอก่อน
เดินมาเป็นปลูกข้าว
เหมือนควายอะมันจะเดินกันเป็นฝูงใช่ไหม
อืม
ไอตัวท้ายๆอะมันจะโดนกัด โอ้โห ดูวิวครับ
รีบมาครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไม่ได้เห็นนะ
จะกัด กัดขาก็กัดไปอย่าเข้าจู่ก็พอ ต้องเปิดสัมผัสที่หกตลอดเวลานะครับ ถ้ารู้สึกเย็นๆที่เท้าที่ขานี่ต้องรีบดูเลยนะฮะ
เฮ้ยพี่จริงจริงๆผมมี กิจกรรมหนึ่ง เรียกว่าการเช็คอิน
ครับ
เพื่อให้เรามานั่งล้อมวงรวมกันแล้วก็ ให้เรากลับมาอยู่ตัวเองแล้วก็เปิด ประสาทสัมผัส
ครับผม
แล้วฟังสิ่งรอบข้างของเรา แต่ถามว่า มาถึงสถานที่ตรงเนี้ยรู้รู้สึกอะไรบ้างกับมันได้ยินเสียงอะไรบ้างเนี่ยก็ พูดออกออกมาครับ แบบลมพัดเย็นอะไรประมาณนี้ได้ยินเสียงจิ้งหรีดอะไร
อืม
ยังไงกลับกลับไปอยู่ตัวเองขอเวลาแค่หนึ่งนาที
โหหมู่บ้านนี้น่าอยู่มาก
นอกลุง เปิดประสบการณ์ใหม่
น้องเพื่อนแรกเลย
นู่น
น้องนั่นเราควายเผือก
อืม
แล้ว
แม่สวยมึงมองหน้าแล้วมองหน้าผมแล้วพาใครมาอีกแล้ว
ลำบากกูอีก
บอกขี้เกียจต้อนรับแล้วเนี่ย
ขึ้นหลังกูอีกแล้ว
<laughs>
ไม่เกี่ยวนะคุณเจ้าของมันพามา
โหบ้านลุงจะน่าอยู่มาก เคอร์เลอร์แปลว่าเขาทู่
เขาสั้น
อ๋อ เจ้าเคอร์เลอร์ เจ้าเขาสั้น
แกของเยอะเว้ย เดี๋ยวให้แกเป่าอันนี้ฟัง
ไม่ที่ตรงนี้
你啥打打了不红了，来完了呢？
มันมีครับมันมี
打有啊，
เลยครับ
这样的。
อันนี้คืออะไรครับ
คือกุลีกุลีสมัยตะกอนที่เอามาเกี่ยวเกี่ยวข้าวเป่าตัวนี้ครับ
อืม
ใช่พี่ ไว้เป่าตอนเกี่ยวใกล้เกี่ยวข้าว
สมัย สมัยตะกอนคิดแค่เป็น
ตัวครับ
โทรศัพท์เนี่ย ที่ว่าตะคนไปพูดตะคนเนี่ยไปเนี่ยเอาเนี่ยเป่าคนนี้ก็เป่าคนนี้ก็เป่าสมัยตะกอนนะ
เป่าเพื่อ
เป่าเป่าเพื่อส่ง สัญญาณครับ
อ๋อ
สายยางเวลาเกี่ยวข้าว
เมื่อเวลาแบบผมมีไร่สักที่หนึ่งเนี่ยเวลาผมจะไปเกี่ยวอ่ะผมเจ้าของผมจะเดินนำหน้าไปก่อนตอนเช้าเนี่ย
อ่า
ไปเป่าบนสันเขาแล้วคนในหมู่บ้านก็ได้ยินแล้วก็ตามมา
อ๋อ อ๋อ ไปแล้วจ้ะลุง
ครับผมตับเลยเนอะโชคดีเนอะ
ตะพลือ
ไอ้โชคดี
ตะพลือเด้อ
ครับผม
ฤดูหนาว ข้าวผ่านพ้น ฤดูฝน ปลายตุลาเมื่อฝนเริ่มจะซาเม็ดเข้าพฤศจิกาธันวา จึงหนาวเหน็บ วันผ่านคืนไปแล้วนั่นแหละชีวิตไม่กลับมา ไม่เหมือนฤดูกาล
ไปดู
จุดจุดเริ่มต้นของปูเออเลอชิปูนี่เกิดจากอะไรครับพี่
จุดเริ่มต้นมันก็เกิดจากการที่ผม
อกหัก
อกหักก็มีส่วนแต่ว่ามันอยู่เริ่มต้นจากการที่กลับมากักตัวโควิดแล้วพี่รู้สึกว่าเราได้ห่างไกลจากแสงไฟ
เหมือนประมาณว่าการที่แบบอยู่ๆมีคนแปลกหน้าเข้ามาหาเรา
มันมันไม่ใช่แปลกหน้าหรอกพี่จุดเริ่มต้นก็คือมันก็เป็นเด็กในหมู่บ้านเนี่ยครับเป็นรุ่นน้องอะไรพวกนี้ครับ
ครับ เลอชิปูนี่มีคำแปลไหม
ก็ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงจะเป็นเลอชิปูเว้ย แต่
เลือดที่เป่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีมีมีมาอีกคนนึงละ มีมีพวกไอ้นี่ไงไอ้เพื่อนไอ้ก้ามันบอกเหมือนกัน
หมายความว่าไงเลอชิปูอ่ะ
เข้าครับเลอชิปูแปลว่าในนาข้าวภาษากะเหรี่ยงตรงตัวเลยครับ
อ๋อ
ได้
ได้
เดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูก่อนไหมพี่
โอ้ของพี่นี่ไม่ต้องอันนี้ก็ได้ขึ้นไม่ได้กระจกรถไม่
โอ้ของพี่อ่ะสบายไม่ดอกยางใหม่ด้วยอ่ะ
อ่า
เออ เอาละครับวันนี้เราจะขึ้น
เราจะไปไล่หมุนเวียน
ใช่
ของพี่โอกัน
อืม
เดี๋ยวเราจะเวียนวนนี้
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าดราม่าหรือเปล่า
ใช่
แค่ดึง
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ถึงแล้วไร่หมุนเวียน อธิบายไร่หมุนเวียนให้ผมฟังหน่อยพี่โอ
เล่าในเรื่องเรียนนะ
โอเค
มันเป็น มันเมาครับตอนนี้ คอขึ้นเต็มหัวเลย ใช้พลังงานเยอะเกิน
โอเคเริ่มครับพี่
เริ่มยังพี่ ก็กราบสวัสดีมิรักแฟนเพลง ก็ไร่หมุนเวียนก็คือ เป็นไร่หมุนเวียนของคนกะเหรี่ยงคนปกาเกอะญอ ก็ในไร่หมุนเวียนเราไม่ได้ปลูกแค่ข้าวครับเราก็ปลูก เอ่อ อะไรวะปลูก ผักสวนเออพืชพืชพันธุ์สวนครัวที่เราใช้กินในครอบครัวครับเราก็ปลูกแซมลงไปด้วย
พืชพันธุ์
ก็ยกตัวอย่างเช่นเดินหาง มีอะไรสักอย่าง มีมีหลัง
มีมีด้านในด้านในด้านใน
มีหรอ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลย พี่นาฏบอก ฉันจะกลับยังไงเนี่ย ฉันมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่พี่นี่ อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับไร่หมุนเวียนภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าห่อวอ เป็นเอ่อ พืชเครื่องเทศพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งครับเอาไว้ แกงใส่หน่อไม้
ลองชิมได้ไหม
อืม
อันนี้สดนะครับไม่มียาฆ่าแมลง
อันนี้
ใช่ครับเราเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงยา ฆ่าหญ้า
คือคือเปรียบเหมือนไร่ไอ้ไร่หมุนเวียนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่เป็น
ใช่เราจะปลูกทุกอย่างที่เรากิน
อืม อารมณ์เหมือนโหระพา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าไร่หมุนเวียนจริงๆเนาะคือเขาปลูกกัน
ใช่แหละ
เนี่ย เป็นปียังไงนะพี่
เนี่ย อืม
ก็ไร่หมุนเวียนก็คือตอนนี้ มันก็จะกลายเป็นหมุนเวียนห้าปีครับพี่
อืม
คือปีแรกเราทำเสร็จเราก็ปล่อยให้มันพลิกฟื้นครับให้ต้นไม้กลับมาเติบโตให้หญ้าให้ดินให้ปุ๋ยกลับมา
เปิด
ครับ
ครับ
พอพอถึงเวลาห้าปีปุ๊บเราก็มาถางใหม่
อืม
ก็การถางของเราคือพี่ลองสังเกตดูต้นไม้ที่เราตัดเราไม่ได้ตัดให้มันถึงโคน เห็นไหมเราจะตัดให้มันแบบยังเหลือยังเหลือโคนมันอยู่ ยังเหลือแบบเนี่ยเนี่ยยัง
โตใหม่
ใช่ใช่ใช่มีตัวใหม่
ยังยังเหลือตอใหม่มันอยู่ยังคือเราเราเราอ่ะไม่ได้ตัดให้มันตาย
อ๋อ
เพราะพอเวลาเราตัดแค่เนี้ยเวลามันเออมันแตกหน่อขึ้นมาใหม่อ่ะมันไม่ได้มีแค่ต้นเดียวพี่
อ๋อ
เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสิบสิบต้นเลย
อืม อืมอืมเข้าใจแล้ว
ก็สังเกตดูว่าเราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าหญ้าก็จะขึ้นเต็มธรรมดา
นี่ปลูกข้าวโพดแซมเหรอพี่
ใช่มีจะมีข้าวโพดแล้วก็มีเอ่อนี่เป็นข้าวฟ่างพี่
ข้าวฟ่าง
ครับ เลยปลูก
จะมีข้าวฟ่างมีแตง
ทุกอย่างที่เรากิน
มีแตงแตงแตงลูกใหญ่พี่เห็นไหม
ใช่แตงลูกใหญ่พี่
เคยกินเคยกิน
แล้วถ้าสมมุติว่าห้าปีแล้วเราเราจะไปอยู่ตรงเราจะไปปลูกตรงไหนอะพี่ถ้า
ถ้าหมดรอบห้าปี
ก็เหมือนกับถ้าครอบครัวทำก็เขาจะมีไว้ห้าแปลงไงครับ
อ๋อก็คือปีละแปลง
ก็จะหมุนหมุน เนี่ยเหมือนมันแปลงข้างข้างหลังนะประมาณสักปีที่สามปีที่สี่แล้วแปลง
สลับกันเงี้ยเหรอ
อืมอ๋ออันนั้นก็คือต้นไม้ขึ้น
สลับกัน
ใช่
แล้ว
ใช่
นั่นคือเราเราเราปล่อยให้ป่ามันพลิกฟื้นคืนแล้ว
อ่า
ประมาณปีปีที่สี่ครับเดี๋ยวปีหน้าเขาน่าจะ
อื
ประมาณแล้วก็ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันอันนี้
ม
สลับกัน
ป่ามันขึ้น
สลับกันห้าปีสลับกัน
ก็คือทำเป็นห้าแปลง
ใช่
มันก็จะมีแค่แปลงเดียวที่เป็นนาอีกสี่แปลงที่รอก็คือจะเป็นป่า
ใช่อีกทีแปลงก็เป็นป่าครับ ใช่ครับ
ใช่
อืม
แล้วแล้วก็เวลาเราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จอะเรายังสามารถเข้ามาเก็บผลผลิตอย่างอื่นได้อยู่
อืม
เช่นพวกฟักทองพวกข้าวโพดพวกอะไรพวกนี้เราเข้ายังสามารถเข้ามาเก็บในช่วงปีที่สองได้อยู่
อ่า อืม
พวกพริกพวกมะเขืออะไรพวกนี้ครับเพราะมันไอ้พวกนี้มันมันมันจะอยู่นาน แล้วก็ถ้าถ้า ถ้าทำไร่หมุนเวียนแล้วรอบหมุนเวียนมันถี่มันจะทำให้ต้นไม้ตายพี่ลองสังเกตดู จากจากจากเมื่อก่อนอ่ะจากความเชื่อของคนปกาเกอะญอคือเจ็ดปีจะหมุนเวียนกลับมาอีกรอบ
อืม อืม
แต่เนี่ยคือถ้ามันถี่สักสองปีสามปีอ่ะต้นไม้มันมันไม่ทันโต
ไม่มี มันมันยัง มันยังไม่เป็นเขตอนุรักษ์มาก
มันไม่ทันฟื้นตัวเองแล้วมันก็จะตาย
มันเป็นแบบที่ชุมชนมัน
นี่เป็นข้อเสียของการลดลดลดรอบหมุนเวียน
ครับ
ทำต้นไม้ตาย
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้ก็ไล่ไล่ไล่เหล่าพี่
ใช่พี่
นี่ก็ใช่
อ๋ออันนี้ขวามือเนี่ยที่ต้น
ใช่
อันนี้น่าจะปีที่สามครับประมาณ
อืมปีที่สามก็คือต้นไม้ขึ้นเต็มก็คือเป็นป่าแล้ว
พี่พี่ลองสังเกตดู การปลูกข้าวนะคือมันเป็นต้นไม้ขึ้นแซมเต็มไปหมดเลยไม่ใช่ต้นพวกนี้ก็เป็นต้นไม้ คือเราเราไม่ได้ฆ่าให้มันตายไปเลยนะ
อืม
คือเราอาศัยแค่ปลูกเอ่อข้าวแค่ปีเดียวที่เหลือก็ปล่อยมันฟื้นขึ้นมา เนี่ยเช่นต้น เวลาเขาตัดไม้ก็จะตัดให้เหลือประมาณตรงนี้ เหลือมันตรงเอวเราเพื่อให้มันแตก แตกหน่อขึ้นมาใหม่แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ซึ่งต้นนี้ก็ไม่ไม่ตาย ถ้าผมเคยไปอ่านงานวิจัยเขาบอกว่าเนี่ยไม้ที่กำลังแตกหน่อมาใหม่เนี่ยมันช่วยในการดูดซับคาร์บอนได้เยอะมาก
อืม
จากต้นเดียวกลายเป็นหลายๆต้นนี่ นี่เกิดขึ้นใหม่ แล้วเราตัดต้นนี้ต้นเดียวแล้วก็ต้นที่เหลือก็คือลูกใหม่มันก็จะแตกแตกแตก
อ่า แตกกิ่งแตกกอขึ้นมา
แตกแตกกิ่งแตกกอขึ้นมาเยอะขึ้นกว่าเดิม
ใช่
เนี่ยก็มีปลูกพวกผักแซม ไม้เลื้อยครับพวกพูดทำไม
อ๋อคืออันนั้นเราปลูก
มันน้อยใช่อันนี้ปลูกปลูกร่วมกับไร่หมุนเวียน
อ๋อไอ้นี่ไอ้ถั่วพูป่ะ
ปลูกบัวไม่ใช่ปลูกบัว
เออ
ชิมไหมพี่
มันหน่อย
ใช่ไหมครับ
เอาครับ
มีมีลอง
ผมชอบกินถั่วพูด้วย
ขโมย
นี่ถั่วพู ก็คือที่นี่เขาจะปลูกผักกินเอง ไม่มียาแน่นอน
มีน้อย
ไม่มียาแน่นอนครับ
โอ้โห ดูฝักเบลเลอร์
ใช่
เดี๋ยวสดไม่รวมสด
เสร็จสดอันนี้เสร็จสดนะครับผม
อือหือ
รสชาติ อืมกรอบมาก
อืม
โอ้ดูถั่วพูที่นี่
หวานไหม
หวาน
โอ้หนึ่งซอก
อืม
อือ
ทำไมมันยาวจังอ่ะ
เออ
ยัง
เพิ่งเคยเห็น
ใช่ไหมโถแถวบ้านไม่มีนะถั่วพูงี้
แต่ว่าน่าจะแค่นี้
ขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ครับผม
ชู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 
ของคือผู้
ฝักเดียวนี่
ทำไมมันยาวจังอ่ะ
เออ
กินอิ่มเลยอะฝักเดียวอะ
หวานไม่หวาน
อ่ะพี่ลองไหมครับ
จัดมา มันยาวไป
<laughs>
ยาวจนน่ากลัว
ฝักเดียวกินสามคน
อันอันนี้เป็นไอ้ใช่ว่าป๊อปคอร์นดอยอะพี่
ดูป๊อปคอร์นดอย
แต่เป็นไม่เปโบ
อือหือ มีน้ำพริกกะปิไหม
นี่เขาว่าไงพี่ หวานไหมหวานเนาะ
เดินทางปลอดภัยครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับผม
บายไปชิปู
นี่พี่คั่วไว้ก่อน คั่วให้มันหมดเกิน เกินนั่น
ทำไมต้องคั่วสิ
ทำไมต้องคั่วด้วย
อืม
เหมือนแบบให้มันมีน้ำมัน
ปลุกให้มันตื่นพี่
ตัวปลุกให้มันตื่น ตัวนี้เราตากแห้งเกินไป
อืม
มัน
อ
กลิ่นมันจะ
มันจะได้มีกลิ่นหอม
ื
ใช่
ม
พอเราคั่วปุ๊บมันจะเหมือนกลิ่นเวลาเราคั่วพริกอย่างเงี้ย
อืม
อืมให้มันเกิด
อื
กลิ่นขึ้น
ม
ก็ใส่มัน
สาระดี
สาระดีๆที่เลอชิปู จบไปแล้วครับ
อันนี้เชื่อได้ใช่ไหม
ใช้ได้
โอเคอันนี้สาระโอเค
อันนี้สาระอันนี้สาระ
ๆเฮ้ยสาระจริง
อันนี้สาระ
<laughs>
จะคือต้นไม้ต้นนั้น จะคือต้นไม้ต้นนั้น ให้ฉันได้แอบอิงต้นเงาเป็นดังชีวิตและชีวา เธอคือต้นไม้ต้นนั้น เธอคือต้นไม้ต้นนั้น เมื่อฉันได้อยู่เคียงข้างเธอชีวิตฉันมีค่าและอุ่นใจ เธอคือต้นไม้ต้นนั้น